สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจที่คุณผู้ฟังท่านหนึ่งส่งมาให้ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลัง AI ที่เราใช้กันเยอะๆทุกวันนี้ อย่างพวก ChatGPT อะไรแบบนี้นะคะ ที่แบบกลายเป็นเหมือนผู้ช่วยประจำตัวเราไปแล้ว
ครับผม
แต่ข้อมูลชุดเนี้ยเขาก็ชวนให้คิดนะคะว่า เอ๊ะไอความสะดวกสบายพวกนี้เนี่ย มันมีต้นทุนอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า มีตัวเลขที่น่าสนใจมากๆในข้อมูลด้วยนะคะ แบบเขาบอกว่าการถาม ChatGPT แค่ครั้งเดียวเนี่ยใช้พลังงานเท่ากับเราเปิดไฟ LED ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ
โห ชั่วโมงกว่าเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หรืออย่างการสร้างภาพด้วย AI หนึ่งภาพ ก็เหมือนเราชาร์จแบตมือถือจนเต็มเลย
ครับ ข้อมูลพวกนี้น่าสนใจมากครับ มันชี้ให้เห็นว่าความสะดวกสบายที่เราได้จาก AI เนี่ย มันต้องพึ่งพาระบบข้างหลังที่ใหญ่มาก คือที่เรียกว่าศูนย์ข้อมูลหรือ Data Centers นะครับ มันเหมือนเป็นสมองกลของ AI เลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งศูนย์พวกนี้เนี่ยนะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะมาก แล้วก็อีกอย่างที่คนอาจจะไม่ค่อยนึกถึง คือมันใช้น้ำเยอะมากด้วยครับ
น้ำเหรอคะ
ครับ ใช้น้ำมหาศาลเลย เพื่อระบายความร้อนให้ระบบมันทำงานได้ ไม่ overheat นะครับ
โห ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ในข้อมูลที่คุณผู้ฟังให้มา ก็มีเปรียบเทียบเรื่องน้ำพอดีเลย เขาบอกว่าทุกๆประมาณ4-5 คำถามที่เราคุยกับ ChatGPT เนี่ย อาจจะใช้น้ำไปเกือบเกือบครึ่งลิตรเลยนะคะ
ครับ ครึ่งลิตรเลย
ฟังดูเหมือนไม่เยอะนะคะ แต่พอลองนึกว่าคนใช้กันทั่วโลก อืม
ใช่ครับ พอคูณจำนวนผู้ใช้เข้าไป มันคือน้ำปริมาณมหาศาลเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับการค้นหาแบบเดิมๆ อย่าง Google Search ที่ข้อมูลบอกว่าใช้น้ำน้อยกว่าเยอะมาก
น้อยกว่าเยอะนี่คือแค่ไหนเหรอคะ
ข้อมูลระบุว่าประมาณแค่ครึ่งมิลลิลิตรเองครับ ต่อการค้นหาครั้งหนึ่งต่างกันเป็นพันเท่าเลย
โห ต่างกันขนาดนั้นเลย ทำไมเหรอคะ ทำไม AI มันถึงต้องการทรัพยากรเยอะขนาดนั้น
หลักๆ ก็มาจากวิธีที่มันทำงานนะครับ การค้นหาแบบเดิมๆ มันอาจจะเหมือนเราเปิดหาข้อมูลในสารบัญ แล้วก็ดึงอันที่ตรงที่สุดออกมา แต่กับ AI อย่าง ChatGPT เนี่ยคือ จากข้อมูลที่ศึกษามานะครับ มันเหมือนต้องอ่าน ต้องทำความเข้าใจข้อมูลจำนวนมหาศาลก่อน แล้วก็สังเคราะห์เรียบเรียงออกมาเป็นคำตอบใหม่ ที่มันเฉพาะเจาะจงกับคำถามเราจริง ๆ กระบวนการมันเลยซับซ้อนกว่าเยอะครับ ต้องใช้พลังงาน ใช้ทรัพยากรเข้มข้นกว่ามาก
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ไปดึงข้อมูลที่มีอยู่แล้ว แต่ต้องเหมือนกับคิดแล้วก็สร้างคำตอบใหม่ให้เราเลย
ถูกต้องครับ
แล้วนอกจากเรื่องพลังงานกับน้ำที่ใช้ตอนมันทำงานแล้วเนี่ย ในข้อมูลยังมีพูดถึงผลกระทบด้านอื่นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยที่ข้อมูลชุดนี้หยิบยกมาคือ ปัญหาเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-waste นะครับ
e-waste เหรอคะ เกี่ยวกับ AI ยังไงเอ่ย
คือเทคโนโลยี AI มันพัฒนาเร็วมากใช่ไหมครับ เราก็ต้องการเครื่องต้องการฮาร์ดแวร์ที่แรงขึ้นเรื่อยๆ ประมวลผลได้เร็วขึ้น ผลก็คืออุปกรณ์รุ่นเก่าๆ มันก็ตกรุ่นเร็ว กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ในปริมาณที่เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ พวกการ์ดจอชิปประมวลผลต่างๆ
ครับผม แล้วปัญหาที่ตามมาคือการจัดการขยะพวกนี้แหละครับ ข้อมูลชิ้นหนึ่งก็ชี้ว่าแม้บางส่วนจะรีไซเคิลได้ แต่เอาเข้าจริง ขยะ e-waste จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ โดยเฉพาะที่มาจากประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย ก็มักจะถูกส่งไปกำจัด หรือว่าไปแยกชิ้นส่วนในประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งกระบวนการตรงนั้นอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ อาจจะสร้างมลพิษ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพคนงาน หรือชุมชนแถวนั้นได้ครับ
ประเด็นเรื่องส่งต่อขยะ e-waste นี่น่ากังวลจริง ๆ นะคะ ข้อมูลนี้เปิดมุมมองใหม่ให้เลยค่ะ แล้วทีนี้ในฐานะที่เราเป็นแค่คนใช้ AI ทั่วไปเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้มีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมคะ ว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้าง หรือว่าปัญหามันใหญ่เกินตัวเราไปแล้ว
อืม จริงๆ ก็มีข้อเสนอแนะที่เราพอทำได้ในระดับผู้ใช้ทั่วไปอะนะครับ แนวทางหลักๆ ที่ถูกพูดถึงในข้อมูลก็คือ การพยายามใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ
ใช้เท่าที่จำเป็น
ครับ แล้วก็ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ คือก่อนจะถาม AI หรือสั่งงานเนี่ย อาจจะลองคิดก่อนนิดนึงว่า เออ มันจำเป็นแค่ไหน หรือเราหาข้อมูลด้วยวิธีอื่นได้เร็วกว่าไหม แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากคือการปรับปรุงคำสั่ง หรือที่เรียกว่า prompt นะครับ พยายามทำให้มันชัดเจน ละเอียดตรงประเด็นที่สุด
อ๋อ เพื่อให้ได้คำตอบที่ดีตั้งแต่แรก ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะได้ไม่ต้องถามซ้ำหลาย ๆ รอบ หรือสั่งแก้ไปแก้มา ซึ่งมันก็เปลืองทรัพยากรโดยไม่จำเป็น การที่เราใช้พร้อมดีๆ ก็เหมือนช่วยลดการใช้พลังงาน ลดการใช้น้ำทางอ้อมได้เหมือนกันครับ
เข้าใจเลยค่ะ ก็คือต้องใช้ AI อย่างมีสตินั่นเอง ไม่ใช่แค่ว่าใช้เป็น แต่ต้องใช้ให้ฉลาดขึ้นด้วย ทั้งในแง่การตั้งคำถามที่ดี แล้วก็ตระหนักถึงผลกระทบที่ตามมาด้วย
ถูกต้องเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันวันนี้ มันก็สะท้อนว่า AI เนี่ยเก่งจริงทำให้โลกเราฉลาดขึ้นจริง แต่ว่ามันก็มีราคาที่ต้องจ่ายในแง่ของสิ่งแวดล้อมอยู่ การที่เราตระหนักรู้และก็พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเราเนี่ย แม้จะดูเป็นจุดเล็ก ๆ นะครับ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งสำคัญก็คือต้องใช้ AI อย่างมีความรับผิดชอบ ควบคู่ไปกับการที่เราก็ชื่นชมในความสามารถของมันนะครับ
เป็นการเจาะลึกข้อมูลที่ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคุณผู้ฟังท่านนั้นด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้ คือนอกเหนือจากที่เราจะปรับพฤติกรรมการใช้งานส่วนตัวแล้วเนี่ย มันจะมีแนวทางอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่จะช่วยสร้างสมดุลระหว่างความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ไม่หยุดยั้งแบบนี้ กับการดูแลโลกของเราให้มันยั่งยืนต่อไปได้ ก็เป็นคำถามปลายเปิดให้ลองเก็บไปขบคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ